Power Ranger ยังไงคะวันนี้เรามาร่วมงาน
ผมเป็นตัวแทนสีดำครับผม สีดำจะมีความเป็นเพย์บอยครับ
เออ
นิดนึงนิดนึง แต่ตอนนี้เราไม่มีละ
เออ
มันก็แบบว่าเป็นเป็นคนที่ลบเก่งอะไรเงี้ยครับ เราเป็นแฟนตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
เรียกว่าเป็นขวัญใจแบบ เด็กผู้ชายวัยรุ่น
อุ้ยทุกคนต้องดูนะครับ เด็กเด็กผู้หญิงก็ต้องดู เพราะมีสีชมพูเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับพอได้มาเป็นภาพยนตร์แล้วจากการ์ตูนที่เราเคยดู
โอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนฝันตอนเด็กกลับมาอีกครั้งนึงครับพี่ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมชอบชื่นชอบอยู่แล้ว เพราะเป็นเป็นการ์ตูนหรือเป็นหนังที่แบบทุกคนต้องชอบ ทุกคนต้องดูอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนนะครับกลับมาดูกันอีกครั้งเหมือนกับ reunion แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นเหมือนไอดอลของทุกคนที่สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆครับผม
ช่วงนี้
ช่วงนี้เรื่อยๆครับ เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ไม่บ่อยหรอกครับ ก็เกือบๆครับ
มีแบบงานคงงานคู่ติดต่อเข้ามาไหมคะกับพี่ต้นหอม
มีครับแต่ตอนนี้คิวยังไม่ได้ครับคิวเขาฮอตมากเลยครับ แต่ผมยังว่างอยู่ครับ
<laughs> หลังจากที่แบบกลับมาแบบเออคืนดีกันอะไรอย่างงี้ ตอนนี้สัมพันธ์แบบว่าหวานกว่าเดิมหรือว่าอะไรไหมเอ่ย
ก็หวานขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ
วันนี้เหรอครับ วันนี้ จริงเหรอ
ติดกันมาก
เออมาด้วยกันมาด้วยกันเออมาด้วยกันมาด้วยกัน
เหมือนตัว
มาด้วยกันแต่มาคนละงาน
เหมือนตัวติดกันมากขึ้นไหมคะแบบมีเวลาว่างก็เจอกันตลอด
ครับ อ๋อก็ก็ไม่หรอกครับจริงๆผมถ่ายละครอยู่ที่เอ่อเซ็นทรัลพระรามเก้าครับ
ค่ะ
แล้วผมต้องมางานที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ต้องกลับไปถ่ายละครต่ออะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เลยแวะมารับครับ
อ๋อ
ที่บอกว่าหวานขึ้นนี่มันหวานขนาดไหนคะซัน
ก็เหมือนก็เหมือนแรกๆที่เป็นแฟนกันนะครับ
แสดงว่าตอนนี้เหมือนเราเคลียร์ทุกอย่างสบายใจทุกอย่างแล้วก็เลยความรู้สึกทุกอย่างก็เลยกลับมาเหมือนเดิม
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับครับใช่ครับ
ได้
จีบกันใหม่อะไรอย่างงี้
โอ้ไม่ถึงกับขั้นจีบหรอกครับพี่
เออ แต่คนก็แบบหวังว่าแบบรูปคู่ในไอจียังไม่กลับมาสักทีคนก็เลยแบบเหมือนเอ๊ยยังไงหรือเปล่าอะไร
อ๋อรูปคู่เดี๋ยวเอาไว้เวลาที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆผม พอลงรูปคู่ไปเดี๋ยวมันจะมีกระแสมาอีกว่าแบบ สร้างสร้างกระแสหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราเอาเอาไว้เวลาที่เหมาะสมดีกว่าครับ
เป็นเพราะตอนนี้เรายังไม่พร้อมใช่ไหมครับพี่ซัน
จริง ๆ ก็พร้อมนะครับ แต่ผม ตอนนี้ผมเริ่มค่อนข้างแคร์สังคมแล้วพี่ เพราะว่ารู้สึกว่าจริง ๆ กระแสตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แรก ๆอะไรเงี้ย
เหมือนซันก็ไม่ลงพี่หอมก็ไม่ลงแบบตกลงกันว่ายังไม่ลงวันนี้
ก็ก็ก็ไม่ได้ตกลงอะไรเป็นกิจจลักษณะครับ คือเรารอช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่แบบว่าทุกอย่างมันพร้อมอะไรเงี้ยฮะ
แต่แฟนคลับก็รอมากเลยเรารู้สึกยังไง
ใช่ใช่ทุกครั้งที่ลงรูปเดี่ยวเขาจะถามหารูปคู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ถือว่ากลับมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อยากบอกพี่ว่ากระแสไม่ค่อยดีนี่คือเรามีการคุยกันอะไรยังไงบ้าง
ก็มีมีการดูบ้างครับเขาก็บอกว่าแบบ อย่าไปอ่านเยอะอะไรเงี้ยครับ ผมก็พยายามดูแล้วก็อะไรที่อะไรที่มันอ่านแล้วเตือนใจเราเราก็อ่านไว้ อะไรที่อ่านแล้วมันบั่นทอนเราก็ไม่อ่านดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
แปลว่ากระแสทางสังคมโซเชียลค่อนข้างมีผลกับการตัดสินใจเราด้วยหรือเปล่า
จริง ๆ ก็ไม่มีหรอกครับ มันอยู่มันอยู่ที่ว่าผมเป็นเออมันอยู่ที่ว่าเรื่องเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนนะครับ จริง ๆ เราอ่านไว้เป็นความรู้เฉยๆอะไรเงี้ยครับ
ก่อนจีบกันจนมาเป็นแฟนกันก็เป็นกระแสสนใจตลอด
ครับ ครับครับ
กดดันไหมคะแบบ
เหมือนเหมือนเหมือนคู่เรามีคนมีคนคอยคอยให้กำลังใจคอยเชียร์เยอะครับ ครับ
แต่ก็ไม่ได้กดดันที่เขาจับจ้องมองว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่ได้กดดันครับคือผมกับเขาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบแบบเรามีความรู้สึกดีๆต่อเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นแฟนกันแค่นั้นเองครับแต่ มันผิดที่ว่าเราเป็นคนของประชาชนแค่นั้นเองครับ
อย่างก่อนต้าเอ่อก่อนหน้านี้ต้นหอมเหมือนกับแบบว่ายังไม่กล้ากลับมาสนุกสนานอะไรมากมายเลยกลัวเหมือนไม่สำนึกอะไร ตอนเนี้ยเขายังกลับมาสนุกสนานได้เหมือนเดิมเต็ม
เขาก็
มาได้เลย
ที่หรือยัง
เขาก็สนุกสนานแล้วนะครับตอนนี้ครับ
แปลว่าเขาก็สบายใจแล้วเลย
สบายใจครับ
ยกคนมองไหมว่าแบบเป็นผู้ชายขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยต้องพี่หอมมอง
เออ
อุ้ยจริงๆไม่งอนหรอกครับจริงๆผมก็ปกติครับก็ยังคุยด้วยเหตุผลเหมือนเดิมผมไม่ใช่แบบเด็กขี้งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับมันก็เป็นเป็นแค่ช่วงเวลาที่เราต้อง รอแผลเราหายอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ
วันนี้ก็ happy ดีเนาะ
กลับมาครั้งนี้ถือว่าเราเข้าใจกันมาก
เข้าใจกันมากขึ้นครับทุกครั้งที่มันมีการปรับความเข้าใจมันเข้าใจกันมากขึ้นอยู่แล้วครับ
สงกรานต์จะไปเที่ยวไหนกันไหมคะมีมีไหม
สงกรานต์รู้สึกผมไปกับที่บ้านนะครับพี่
วันเกิดด้วยใช่ไหมคะจะมี
ใช่เกิดสิบสามเมษายนครับ
เออแล้วชวนพี่ต้นหอมไปที่บ้านด้วยหรือเปล่า
พี่หอมไปด้วยหรือเปล่า
ยังยังไม่ได้ plan อะไรเลยครับพี่
ทำบงทำบุญอะไรอย่างนี้
ทำบงทำบุญเดี๋ยวต้องคิดอีกทีหนึ่งครับ
แต่จะหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันสองคนอะไรอย่างงี้ไหมครับมี plan เลยคุยกันไว้ไหมเอ่ย
อ๋อนี่ยังยังยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ